มันพนมมือ ไป สัพเพสัตตา จู
พยายามระมัดระวังตลอดเวลาระงับไว้เพียงเท่านั้น
มันแดง
ไม่ทำอะไรให้
Dancing
ดีให้เป็นผลขึ้นมาจากผ้าขาวสารพัดนั่นเลย
แดง มันแดง
ถ้าการปฏิบัติ
ช้างปอม มันอยู่ในใจช้างปอมสิ
ใจช้าง
มีคนด้วย จำกันไหม
จอมแก่นเลยล่ะ <laughs>
อุ่นนะ
อุ๊ย
เพื่อไม่ให้กลัวแผด นอนด้วย หลับตาไว้เพื่อไม่ให้กลัว
อืม อืมเก่ง
ไม่กลัว แผดและ ใช้แผดเกลี้ยแก้ใครดู ใครดู ค่ะอะไรนะ
อะไรนะทำยังไงลูก สาธุ
เทศ อยู่ข้างหน้า นั่งอยู่ดอกบัวข้างหน้าพระพุทธเจ้า ไม่ยอมกราบเลย
<laughs>
เต้นเต้นเต้น อ้าว มันหายไปไหน
นี่อยู่อันนี้
อยู่ด้านนี้หายไปไหน
นี่ไงเห็นไหม ข้างในนู่นเลย
แล้วพ่อจะพาเขาไปกราบอยู่นะพ่อหาทางเข้าไม่เจอ
กราบอยู่ตรงนี้ก็ได้ลูกกราบยัง
เนอะไปกราบของจริงเลยไหม
เรือตกไล่ไล่
วันนี้
ไล่
อืม
ดีไหมไหนๆเราก็มาแบบเย็นๆอยู่แล้ว
ดี กรา
ว่ากลับรถไปกราบของจริง
บ โอ้กราบเก่งมากลูก
เอามาข้างนอกก็มาเพื่อ องค์ใหญ่อยู่ข้างหน้า
อืม อืม
ลุงจะเทศให้ฟัง ไปแล้วไปแล้ว นี่ อารมณ์ดี อารมณ์ดีไม่ยอมกลับเลย อารมณ์ดีหายไปไหน นี่ตรงนี้ ใช่ ลูกศิษย์ด้วย อุ้ยลูกศิษย์ เอ้ยลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์เหรอลูก
เอ้ยพระพุทธเจ้านี่ นี่วันหายไป วันหายไป อารมณ์ดี
นี่ไงเป็นกาใกล้ๆเลย
ตัวนี้ต้นขิง จะได้ไม่ยับดูยับดู ยับดู ยับดู ยับ
ยับยูยี่
ยับดู
ยับยูยี่
ยับดูยับดู ยับดู กิน นั่นละ ครับ
หวานจะไปทำกิจกรรมอะไรวันเนี้ย
ทำกิจกรรมการ์ตูน
ฮะ
กิจกรรมการ์ตูน
กิจกรรมการ์ตูนทำอะไรบ้าง กิจกรรมการ์ตูนทำอะไรบ้างคะ
สั่นดุกดุก
สั้น
วัดดอย อา ว้าว
จะเป็นเพศผู้นะครับ ไม่มีเขาคือเพศเมียนะครับ ซ้ายมือกวางป่าครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ขวามือจุดนะครับ ส่วนตัวโตๆนะครับ
ตัวอะไร
ตัวโตๆคือกวางบาลาซิงนะครับ
แก้
บาลาซิงหรืออีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่ากวางบึงนะครับ
มันชื่อบาลาซิง
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าครับการอีกจะ
สบายสิ
คล้ายๆกันครับกับกวางดาวนะครับ
หรือจะบาลาซิง
เนี่ยมีลักษณะคล้าย ครับ
มันร้อนมาก
ตัวเมียจะล่ามานะครับ
มันหล่อมาก
ถ้าตัวเมียล่าอาหารล่าเหยื่อมาได้ครับตัวผู้จะกินก่อนนะครับ
เราคุณพ่อฉันไปดู พ่อฉันไป
สบายตัวตัวครับเป็นสิงโตตัวผู้ครับ
ดูไว้
อย่างนี้แหละครับ เราจอดดูทั้งวันมันก็เดินให้เราดูทั้งวันแบบนี้นะครับ
ตัวนี้เสือ
ไม่ไปไหนนะครับ
ตัวนี้เสือโคร่ง
เสือโคร่งไซบีเรีย
ไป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  ไป ไป ไปกับพ่อ กินได้ยัง ไปตุ้ม มันงำนะเนี่ย
หืม
มันงำ
หืม อะไรนะ เอาแมกนัม
เต่าอ้ำอะไรนะลูก
ปูมาปล่อย มีตูมามีเต่ามา มีคุณปูมาปล่อยด้วย
อ๋อตัวอะไรนะคะ
ใช่ปะมันตื่นแล้ว
มันชอบอ้ำอะไร มันชอบอ้ำอะไรชี้บ้าง
ใช่ ดูมันกระดักกระดักด้วย ดีแค่
เมียแคท มันมาทักทายวะ